ร่อยไหมอ่ะ
ไม่ เหม็นอ่ะ
เหม็นอะไรอะคะ
โอ้ยโอ้ย ก็ไข่น่ะมันมีใจทอด
อ่า อ่าทำกับข้าวทำกับข้าว ต้มจืดเสร็จยังโพส
ยังไม่เจ็บครับ
เชฟไข่เจียวเสร็จยังครับ
ก็ยังไม่เจ็บเหมือนกันครับ
อ่าคนไข่กันเออ
กดไข่ให้เข้า
ให้เข้ากันใส่ผักหน่อยไหม
ไม่ใส่ผักหรอก
ทำไมอ่ะ เด็กๆต้องกินผักอ่ะแข็งแรง
โอ้ย
อ้าว
เดี๋ยวก่อน แล้วก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยสองหนุ่มนี่สงสัยจะอาหารจะไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ย
เอายอดนี้ไม่หล่น ตรงนี้ไม่หล่นเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเรา
คุยแมงมัน
โอ้ยเวน
อ่ะชิมชิมชิม ชิมฝีมือตัวเองสิ
ไม่เอาเบือก เอาเบือกออก ไม่มันต้องมีหลายอันนะ
อ่าอ่าทำคนละคนละกระทะสิลูก
คนละกระทะ